สนับสนุนโดยร้านหูฟังไฮไฟจำหน่ายอุปกรณ์และหูฟังและอ c เซสซอรี่ต่างๆ เช่น สายแปลงหูฟังและแผ่นรองเมาส์ จำหน่ายแล้วมากกว่า แปดร้อย ออเดอร์ สนใจลิงก์ใต้คลิปได้เลย ขอรับครับผม สวัสดีครับ ลำโพงมันดังแต่ลำพังมันเหงา วันนี้นะครับอยู่กับผม RID HiFi นะครับ วันนี้ เครื่องเสียงนะครับตัวนี้ AJ อันนี้เขามาซ่อมเสียงกลางดังข้างเดียวนะครับจำได้แล้วว่าข้างไหน เดี๋ยวเปิด test ให้ฟังเลยนะว่าข้างไหนที่มันไม่ดังนะครับ โอเคเดี๋ยวลองเชื่อมต่อนะครับผมน่าจะอันนี้หรือเปล่า ใช่ไหมเออ AJ นะ
Connected.
อ่า เนี่ยดังข้างเดียวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ข้างนี้ดังนะ ข้างนี้เงียบ แต่เบสสุดยอดเลยอะ เออเมื่อกี้มันแตกไงเนี่ยข้างนี้ไม่ดังครับ ข้างนี้ดังครับนะ อันนี้ออกปกติข้างนี้ไม่ดังโอเคประมาณนี้แหละ ผมจะเปิดเยอะ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดฝาดูครับผม วันนี้กว่าจะขันน็อตได้เนี่ยโอ้โหน็อตอย่างเยอะเลยเนี่ย <laughs> น่าจะหมดแล้วนะ ไม่มีละอันนี้น่าจะเป็นน็อตยึดหม้อแปลงนะน็อตยึดอุปกรณ์ ออกได้ปะ ได้อยู่นะโอเค ก่อนอื่นก็เช็ค ไอ ซี ก่อนละกันนะฮะ เดี๋ยว ทำไมตู้เหมือนตู้ปิดอย่างงี้ ค่อยๆดึงตรงนี้เอ้ย ไม่ใช่อ่าถ้าออกมาได้ก็เช็คสายลำโพงก่อนนี่ตัวนี้ ใช่ไหมเนี่ย เออเช็คสายลำโพงเช็ค ไอ ซี นะครับ นั่นตึงมาก ในตู้ไหนเนี่ยอันนี้ดอกเบสอ๋อ อันนี้ดอกเบสนะดอกกลางอยู่ไหนนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมอ่า เอาวางนอนลงก่อน ตึงไหม เหมือนจะตึงนะฮะตรงนี้ ถ้าตึงก็ต้องถอดออกก่อน อันนี้ลำโพงข้างนอก โอเค ประมาณนี้ เอ้า แล้วท่อระบายระบายอะไรอ๋อมันเป็นเป็นผนัง มันมีนี่อยู่ อันนี้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้เป็นอินสัญญาณ input มั้ง นี่น่าจะเป็นสาย input ถอดได้วะเนี่ย ถอดก่อนนะครับตรงนี้ ตรงนี้เอาออกก่อน โอเค อ่ะนอนเข้าลงนอนไม้ลงเฮ้ยอะไรอีกวะเนี่ย เดี๋ยวมาดูเช็คไอ้เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะถอดออกแล้วจะเช็คยังไงวะ <laughs> อันนี้น่าจะเป็น input ไหม เออ เอออันนี้ input นะฮะ ขอเช็คอ่า C input ก่อนแล้วก็ สายลำโพงนะครับสายลำโพง สายลำโพงน่าจะเป็นตัวนี้นะ เนี่ยฟังเนี่ย นะครับเห็นนะเห็นเห็นกันอยู่เนาะ เออกล้องผมบังเอาตัวบังแสงอีกเนี่ย สายลำโพงตัวนี้ นะครับเดี๋ยว ทำไมเขาไม่จำอันนี้เลยวะเขามาจำตรงนี้ เดี๋ยวลองลองสลับก่อนนะครับสลับตรงนี้นะครับ เพราะว่าข้าง ข้างข้างนี้มั้งข้างสีแดง สีแดงข้างนี้ ที่มันไม่ดังนะครับฝั่งนี้ เดี๋ยวผมจะสลับแล้วเปิดนะครับ โอเคเนาะ โอเคตอนนี้นะครับ ข้างที่ดังอยู่ก็คือข้างนี้นะฮะ เนี่ยข้างเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะสลับนะครับผม อันนี้คือข้างที่ไม่ดังนะฮะ ข้างที่ไม่ดังคือข้างนี้เดี๋ยวลองสลับก่อนนะฮะ อันนี้คือข้างที่ไม่ดังนะเราถอดออกไปเลยนะครับ อ่ะโอเคแล้วก็เอาข้างที่ไม่ดังเนี่ยมาเสียบไว้อันนี้มีการ modify นะครับ อ่ะ ดำกับดำแดงกับแดงนะ อ่าไม่ออกครับ นะฮะ ไม่ออกครับงานเข้าแล้วครับทีนี้ ถ้าไม่ออกแสดงว่าอาจจะเป็นที่สายลำโพงไหมนะครับหรือยังไงอ่ะข้างนี้ดังนะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้มันไอไอข้างนี้มันดังนะครับแล้วก็ ข้างนี้เรายังไม่รู้ว่าภาคขยายมันโอเคไหมนะเสียบเนาะ โอเค โอเคตัวนี้จบง่ายเลยนะครับอันนี้สายลำโพง นะครับเป็นที่สายลำโพงละอย่างนี้ นะฮะ นี่ ถ้าเอามาเสียบข้างนี้ต้องดัง อ่า อืม แสดงว่าไอ้ตรงเนี้ย เนี่ย ข้างเนี้ย ไม่ดัง เปลี่ยนที่สายครับผม เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสายใหม่ดูนะครับ เดี๋ยวไปหาสายไฟก่อนนะครับ ข้อเสียก็คือถ้ามาทำช็อกเก็ตอย่างเงี้ยนะฮะ ผมคิดว่ามัน เออไม่ค่อยค่อนข้างที่จะไม่สมบูรณ์นะฮะ ก็จะเอาดีๆก็จ้ำตรงนี้นะฮะ จ้ำเป็นเส้นไปเลยนะครับ แต่ก็แต่ถ้าทำช็อกเก็ตอย่างนี้มันก็ดีเวลาเปลี่ยนสาย จะได้ง่ายนะครับ ผมว่าสายตรงนี้ขาดนะครับ เดี๋ยวผมขอตรวจเช็คตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ เนี่ย อ๋อปกตินะฮะ งั้นผมปลดไอ้ดอกเบสออกนะครับ สองข้างนะ อย่างเมื่อกี้นี่ดังมาก <laughs> ดังจนท่ออันนี้หลุดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยว เรามาเช็คสายตัวนี้กัน ต้องมาเปิดฝาข้างบนอีกนะเนี่ย อ่า น็อตก็ยังเยอะเลย <laughs> โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เปิดฝานะครับ ลำโพงเสียงกลางขึ้นมา ตอนนี้หมุนมิเตอร์ไปที่ไอ้รูปไดโอดนะครับ นี่จะมาเช็คสายไฟกัน นี่คืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ สีแดง ก็เสียบเข้าไปครับ หรือไม่ก็มันจะมีไอ้ตรงนี้อยู่นะครับ เล็บนะ เล็บตรงนี้ เออ แล้วก็จำเข้าไป ไม่ดังครับ สีแดงเนี่ย เนี่ย สีดำฮะ ต่อไปสีดำบ้าง ไม่ดัง เงียบกริบเลย เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งที่ใช้งานได้ปกติก็คือข้างนี้นะครับ สายเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมถอดถอดข้างล่างออกมาก่อน อ่ะ นี่นะครับ อันนี้มาเทสให้ดูเลยว่าข้างนี้ดังนะครับ สีแดงก็จ้ำเข้าไป แดง แดงเข้าสีทองนะครับ ก็คือตัวนี้ จะต้องดังนะครับ เฮ้ย ไม่ดังอีก อะไรวะเนี่ย อ่า อันนี้อีกอันหนึ่งโอเค ดังปกติ เดี๋ยวเช็คอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อความชัวร์นะฮะ ช็อกเก็ตอย่างนี้มันค่อนข้างที่จะ เอ่อ วัดยากนิดหนึ่งนะครับ บางทีเนี่ย บางทีเราก็จำแบบ เออ ไม่โดนอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เอาให้ชัวร์ไปเลย เนี่ย จำแล้ว ไม่ ไม่ตีด ไม่ตืดเลย ไม่ตืดเนี่ย คือ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมหาสายมาเปลี่ยนแป๊บนึงนะครับ ไม่รู้มีหรือเปล่าสายลำโพง เหมือนจะมีอยู่นะ ไม่รู้ มีก่อไม่รู้เหมือนกัน อะ อะไร <laughs> ประมาณนี้ โอเค ตอนนี้ผมเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนสายลำโพงละนะฮะก่อน
จะบอกลำโพงบอกเลยจะต้อง
ก่อนจะใส่ก็เทสก่อนนะครับ อันนี้เทสข้อต่อ ข้อต่อก่อนนะฮะ อันข้อแรกผ่าน อันที่สองครับ ผ่านครับ ต่อไปสีดำฮะ สีดำครับ ดำฮะ เฮ้ย
หยงแต่หยงบ้าอะ
โอเค
หนูกินป๋า
เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ผมไปหาเทปดำมาพันก่อนตรงนี้นะครับ ผมไม่มีท่อนะฮะ โอเค อ่ะ เดี๋ยว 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 ตอนใส่ก็มาดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพันเทปตรงนี้ก่อน โอเค หลังจากที่ผมเปลี่ยนสายลำโพงเสร็จแล้วนะครับ ก็ตรวจเช็คสายก่อนแล้วค่อยทดสอบนะฮะ อันนี้สีแดงนะครับ สีแดงฝั่ง ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ผมเอาเทปดำมาพันเพราะว่าเมื่อกี้มัน มันหลุดออกจากตรงนี้นะครับ มันมีการดึงตรงนี้ <laughs> เออ อ่ะ ทดสอบสีแดงนะครับ สีแดงก่อนนะครับ จำอย่างนี้แล้วก็ไปจำที่ โอเค แดงมานะครับ ต่อไปดำครับ โอเค อันนี้คือใช้ได้แล้ว อ่ะ ต่อไปทดสอบการเปิดเพลงมั้ง โอเค ตอนนี้ผมก็ได้นะครับ เสียบนี่สายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ที่เรียบร้อยแล้วฮะ อ่ะ ลองกดเล่นดู เฮ้ย มากี่โมงเนี่ย
เมื่อ
เอ้า ออกมาละ อันนี้น่าจะดังทั้งคู่แล้วนะฮะ นี่ เอ้า ล็อกจอทำไมวะ <laughs> ลืมไปเมื่อกี้ Android เนี่ยมันฝั่งนี้เนาะ เอามาดูด้านหน้าลำโพงเลยครับว่า ออกทั้งคู่หรือเปล่า อ่ะ นี่ เอาหูฟังก็ได้นะครับเนี่ย โอ้ย นี่ ออกทั้งคู่แล้วนะฮะ นี่ แจมแจมแจม เป็นอันว่าใช้ได้แล้วนะฮะ ทีนี้ก็ปิดฝาคืนนะครับผม จบแล้วงานนี้นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับการซ่อมอ่าลำโพงอ่ามันดังลำพังมันเหงานะฮะ <laughs> คิดนาน ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเอ่อ RID HiFi นะครับในวันนี้ อันนี้เดี๋ยวไปถามอีกทีว่าจะบลูทูธเนี่ยจะ built in ใหม่ไหมหรือว่าจะใช้บลูทูธเดิมนะฮะเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะครับสำหรับ เครื่องตัวนี้ แต่ตอนนี้ใช้ได้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ประกอบฝาหลังคืนแล้วก็เปิดฟังนะครับ ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ กด Like กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โชคดีที่เป็นแค่สายลำโพงมันเสียนะครับ ถ้าสายลำโพงไม่เสียก็เป็นที่ ไอ ซี ภาคขยายนะครับทรานซิสเตอร์ แล้วก็จะมีอาการหนึ่งก็คือ C เอ่อ C input เนี่ยมันบวมนะครับ มันจะทำให้เสียงหายได้นะครับ ก็อันดับแรกก็เช็คสายลำโพงก่อน แล้วก็ ไอ ซี แล้วก็ C นะครับ เช็ค ตามขั้นตอนนะครับ ผมอันนี้ผมทำตามขั้นตอนนะ <laughs> ก็ปรากฏว่าไปเจอตัวนี้ก่อนนะครับ มันสายเนี่ยนะครับ คือสายเนี่ยมัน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 ใช้งานแล้วก็มันจะเปื่อยนะครับเห็นไหมมันจะแบบเปื่อยนะครับผม นี่
มันบินมาจามนี่คนเดียวมันนะ
คือ มันใช้งานแล้วมันนานๆไปมันเปื่อยเองนะครับ เนี่ย มันเปื่อยนะครับ มัน โอ้ยกล้องกับไม่โฟกัส นี่นะครับ ผมดึงออกมา ผมขยับไปขยับมามันหลุดออกมาเลยเอาโฟกัสละนะฮะ มันจะเปื่อยแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันเป็นแบบ เหมือนทองแดงมันโดนไอ เขาเรียกว่าอะไรอะขี้ตะเออ เขาเรียกว่าอะไรขี้อะไรไม่รู้ขี้ขี้ขี้ใคร <laughs> เขาเรียกว่าความชื้นนะครับ มันทำให้ทองแดงตรงนี้มันเสื่อมสภาพนะครับผม นี่เป็นสิ่งที่สำคัญเอ้ยสำคัญนะครับผม นี่ ทองแดงจะเสื่อมนะครับ ตามอายุไขและการใช้งานนะครับ ตามเวันวันและเวลา โอเค ประมาณนี้ครับ กด Like กด Subscribe นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ อุ้ยมี network เลยนะ อันนี้โอเค เดี๋ยวไปยาวต่อนะฮะ ฟังหมอลำต่อ โอเค ไปละ